ป้ายทะเบียนยังไม่เคยใส่เลยครับ
วางตรงหน้ารถตรงไหน
มอไซค์
เออ ผมก็เอาป้ายมาเสียบข้างหน้าวางข้างหน้า ผ่านได้
ไม่ถ่ายไว้หรอ
ไม่อันนี้ของศาลเจ้า
กันใหญ่ อันนี้เหล็กแทงป่าครับ
ของศาลเจ้าค่ะพอดี
ที่สองเจ้า
อันจี
ผมทำเป็นขาย ทำไป
ในนามธงชาติทั้งนั้นแหละ นะครับ ขับรถมารถ อันเนี้ยคือเก่าแล้วแต่ยังติดป้ายแดงอยู่ก็เลยสงสัยก็เลยเรียกตรวจ
ไม่เกี่ยว
ปุ๊บเจอมีดนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องชุมนุม นี่เป็นเรื่อง
หลังจากนั้นก็เจอ
แล้วก็เหล็กแหลมนี่ก็เจ้า
อาวุธปืน
ต้องของทางไกลที่ทำให้
ที่ลามไว้เรียบร้อยนะครับรถเจอแผ่นป้ายซึ่งเป็นทะเบียนรถเนี่ยซุกซ่อนอยู่ด้านหลัง นะครับเจออุปกรณ์นกหวีดเจออะไรในรถนะครับ
ขับเข้าไปนอนครับ
อ๋อ
หอพัก
คือเรามาจากไหนกันตอนแรก
มาจากลาดกระบังครับแล้วก็แวะซอย50แล้วก็แวะเข้าหอพัก ก็เจอด่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะหลบอยู่แล้วครับไม่มีเจตนาร้าย
คือเราชื่นชอบ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็
ไปร่วมชุมนุมด้วย
ใช่ครับเรื่องปืนกับเรื่องชุมนุมคนละเรื่องครับ เพราะว่าของชุมนุมมีไว้อยู่แล้ว ครับ
คือ
เหล็กแหลมมันของศาลเจ้า
มีอะไรครับตรวจงาน ตรวจงาน
อืม
ทำไมเราพูดไม่ชัดอีกอ่ะ เดินไกลเลยได้ไหม
ตามหน้า